ครับก็กราบสวัสดีสมาชิกแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาชี้แนะมวยรักมวยชอบนะครับสองตัวเน้นๆให้กับสมาชิกนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ก็ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ช่วงที่สองถ่ายทอดสดผ่านช่อง ห้า เวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่มมวยพักยกนะครับเป็นกลุ่มมวยพักยกของ พี เค เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับกลุ่มมวยพักยกที่ได้รับมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับของคนวงการมวยทุกระดับชั้นนะครับเล่นขั้นต่ำเพียงสิบบาทเท่านั้นนะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับมีราคาให้ดูฟรีมีข้อมูลมีเลทนะครับให้ดูฟรีนะครับแอดไลน์มาได้เลย แอท พี เค เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับมีแอดนำหน้านะครับเล่นขั้นต่ำเพียงสิบบาทเป็นระบบฝากถอนออโต้นะครับรวดเร็วทันใจ และก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับมวยหูภาคสดติดขอบเวทีนะครับภาคสด ในเวทีทุกรอบทุกช่องนะครับภาคโดยดำชุมพรนะครับเพียงเดือนละสี่ร้อยบาทเท่านั้นสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด ห้า สี่ หก ศูนย์ สาม นะครับระบบเสียงดังฟังชัด เล่นได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูต้องฟังดำชุมพร สำหรับลายเสียงนะครับภาคในกลุ่มไลน์นะครับมีราคาให้ฟังทุกวันนะครับก็เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยตาม หน้าจอที่ท่านเห็นนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็แอดมาได้เลยนะครับเพียงเดือนละหนึ่งร้อยบาทระบบเสียงดังฟังชัดสู้ได้แน่นอนครับ ครับสำหรับคู่ทีเด็ดตัวที่หนึ่งนะครับก็เปิดหัวไปคู่แรกของรายการคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดผ่านช่องทูยี่สิบสี่นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเป็นการชกกันระหว่างซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมนะครับวันนี้ก็มาพบกับ อาสี่พลังลูกกระบอกกรมธรรม์นะครับพิกัดชกหนึ่งร้อยหกปอนด์ สำหรับทางด้านเจ้าซุปเปอร์แบงค์นั้นมาชั่ง หนึ่งร้อยหกจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด นะครับแล้วก็ทางด้านเจ้าสี่พลังนั้นชั่ง หนึ่งร้อยหกจุดเก้า ลดไป ศูนย์จุดเก้า ซุปเปอร์แบงค์นั้นก็เป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรสี่หมื่นนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนักชกอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับความสูงสูง หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร นะครับก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะนับต่อยล่างหลักเหลี่ยมเชิงดีฝีมือมวยครบเครื่องนะครับวงในขวางหน้าดันเสียบดันแทง ส่วนดังด้านเจ้าสี่มนุษย์นั้นก็เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกเจ้าพ่อกรมธรรม์ที่จังหวัดสระบุรีนักชกอาอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับความสูงสูงละหกสิบสามเซนติเมตร เป็นมวยที่จังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยล่างวงในเข่าในไล่แขนดีนะครับเป็นมวยที่ อาบูสู้ดีนะครับ เลทคู่นี้นะครับเปิดอยู่ทางด้านเจ้าซุปเปอร์แบงค์นะครับเป็นต่อในราคา ห้าสี่ นะครับคู่นี้ผมออกชอบไปทางด้านเจ้า ซุปเปอร์แบงค์นะครับเป็นมวยที่จังหวะฝีมือรวดเร็วกว่านะครับกระดูกการผ่านมวย อ่าดีกว่านะครับวันนี้กัดไปนะครับดูน่าเล่นเป็นทีเด็ดเลยนะครับ ครับสำหรับทีเด็ดตัวที่สองนะครับคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางช่องห้านะครับเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับคู่นี้ก็เป็นการชกระหว่างเจ้าอัธพลสอเพชรพระธาตุนะครับวันนี้ก็มาพบกับเพชรเมืองดาบเพชรภูมิมวยไทยนะครับวันนี้ก็ชกกันในพิกัดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ เจ้าอัธพลนั้นก็นักชกอายุสิบแปดปีนะครับความสูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดน่าน น้ำหนักมาชั่งเมื่อเช้าเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้าลดไป ศูนย์จุดเก้า ส่วนทางด้าน เจ้าเพชรเมืองดาบนั้นก็นักชกรุ่นพี่นะครับอายุยี่สิบหกปีความสูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรเป็นนักชกจากแดนใต้จังหวัดกระบี่นะครับก็น้ำหนักมาชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยสามสิบจุดหนึ่ง ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเจ้าอัธพลนั้นก็ทำการฟิตซ้อมอยู่กับเฮียตีที่เด็ดเก้าเก้านะครับ คู่นี้นะครับเจ้าอัธพลนั้นก็เป็นมวยประเภทว่ามวยเข่านะครับบูสู้ดีเป็นมวยที่ฝีมือครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรงหัวจิตหัวใจดีส่วนทางด้านเพชรเมืองดาบนั้นก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องวงในก็ไล่แขนกดดีๆนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บ คู่นี้เนี่ยผมออกชอบไปทางด้านเจ้าอัธพลนะครับเลทวันนี้นะครับเปิดอยู่ทางด้านเจ้าอัธพลนะครับเป็นต่อในราคาสามสอง วันนี้ดูหน้าต่อเป็นทีเด็ดเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้